อุ้ยชี้ชี้ชี้ตัวเหี้ยแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยจุ๊บโอ้ยช่วยด้วยมีพี่ตูนไล่ตีพี่พี่ตูนเสื้อเหลืองไล่ตีพี่อยู่ช่วยด้วย
แต่ อ๋อ
เสียง
ฮัลโหล โอ้ยพี่ตูน
ร้าน
นี่มันคืน
เยอะ
เดี๋ยว
นี่มันคืนหมอกลงมันนะคืนหมอกลงมันไล่ตีทั้งเช้าทั้งกลางวันเลยนะ
เดี๋ยว เอ้าโอ้โห ไหนโชกุนผิวปากอีกรอบ่สิเฮ้ยเจอ
ใช
กด E
อย่า
โอเค
อยู่แล้ว
ตบโอ้
คืนไหมพี่เดี๋ยวผมไปส่งพี่ฟานที่บ้านก่อน
เจอเจอเจอ
เดี๋ยวใช้ยายังไงเนี่ย
ใช้ยายังไงอ่ะ
พี่กด G แล้วกดที่รูปยาแล้วก็กดคลิกข้างนอก นอกหน้าต่างอีกทีหนึ่งอ่ะ
กด G คลิกที่เป็นรูปยา
แล้วก็คลิกตรงไหนก็ได้นะในหน้าจอคลิก
ใช่ครับ
โอเค
ไม่มีโอเค
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ขอโทษด้วยพอดีโอ้ยโอ้ยใครสะกิดใครสะกิดไม่ชอบนะอันนี้ไม่ชอบนะ โทษทีพอดีแบบไม่ค่อยได้เข้าโรงพยาบาลไงใช้ยาไม่เป็น
หนีก่อน มันเดิน มันเดินมันเดิน
ปกติติดอย่างเดียวอ่ะ
ยกของออกยกบันไดออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกบันไดออก
เอากั้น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 
การไม่ได้ผลมันโหลดสูงตรงนี้ ยกบันไดออก
มาพี่ถนัดเรื่องนี้
เออเอ้ยพี่จูนอย่าเพิ่งลื้อ
ถนัดเรื่องรื้อของ
เออลื้อออกเลยลื้อออกเลย
โอ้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 
เอาติดไว้ข้างบน
ขนาดเรื่องลื้อของ
อ๋อ อ๋อไม่ได้เหรอตรงนั้นอ่ะ
อันนี้มันน่าจะขึ้นมาไม่ได้นะว้ายพี่ตกโอ๊ยตาย
เออไว้ก่อนเถอะไว้ก่อน เอาร่วง ตายไหม
ตายดิ
เรียบร้อยตาย
ตกตึกตาย
นี่พี่ฟานกินอาหารไหม
เอ้พี่ยังอิ่มอยู่เลยนะเฮ้ยเบอร์เกอร์โอเคให้อภัยได้ พี่ไม่ชอบพิซซ่าว่ะมีเบอร์นี่น้ำโค้กปะ ได้อยู่ได้อยู่
นี่ไงนี่แหละ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ผมหิวแล้วขึ้นไหม
เน่เน่เน่ ขึ้นขึ้น กำลังวิ่งไป
ไม่ใจเดียวไม่สู้ด้วยมันนะทำมันไม่ไปก็ไฟกับมันหน่อยละ
มันคงถ้าขึ้นมาเราคงเห็นนี่แหละ
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคมไฟสองคม วางไว้
ขออันนึง
ขอบอันนี้นะ
หลบตัวไฟกับมันเลย
นี่สวยงามสวยงาม
ทำไมโคความมันติดอยู่กำแพงนี่
ทำไมไม่สว่างวะ
อยู่ไกลไหม
อ้าว
ถือไว้
เอาหนึ่งตั้งไว้ที่ทางเดินก่อน มันขึ้นมาจะได้เห็น
มันขึ้นมาจะเห็นใจดูเข้าตายทันกัน
ใช่ถูกต้อง เอาล้มล้มล้ม
อุ้ย อ้าวเฮ้ยโทษโทษ
เรียนทุน
ผมลงไปเอาโคมไฟข้างล่างเลย
ใครเอา โคมไฟฝั่งในกำแพงเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยมันมามันมามันมาหรือบันไดหรือบันได
เร็ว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 
หรือบันไดด่วนด่วนด่วน
อยู่ได้
ด่วน ด่วนด่วนเอ้ยติดติดิ
โชกุนขึ้นมาส
ขึ้นมา
จานขึ้นมา
โอ๊ย
<laughs>
อ้าว
นี่
เดี๋ยวเพิ่งมาโฟกัสมีผีมาลืมออกหมดแล้ว เห็นมันวิ่งมาเลยนะ
อุ้ยเดี๋ยวตกใจโอ้โห
นั่งกูโซฟาอยู่โซฟาก่อน
กันไว้กันไว้ห้ามดู เดี๋ยวตก
<laughs>
เมื่อกี้พี่จูนก็ไปดูเนี่ย
มันคือตัวอะไรเหรอ
ต้องหาโฟกัสอ่ะ
มันคือ มันคือพนักงานและพวกเราเป็นคนที่แอบเข้ามาในนี้
โฟกัสขึ้นไหม
อ๋อ
พวกเราเข้ามาทำไมกัน
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวตอนเช้าพี่ไปรับ
มันอาจจะมีเนื้อเรื่องอยู่ก็ได้นะ ถ้าเราอ่านไปรอบๆเนี่ยจะเห็นสังเกตได้ว่าเนี่ยเป็นโรงงาน
เหมือนที่ผมไปดูมาเรา
โรงงานนะห้าง
เข้าแอบมาอยู่
เป็นห้างสรรพสินค้า
ในห้าง
เป็นแบบ
ใช่
เขาเรียกอะไรนะ
โฮมโปร
ฟิวเจอร์อะ
อืมใช่
ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์บอร์ด ไม่ใช่ไม่ใช่ฟิวเจอร์บอร์ดสิ
พี่จะปาร์คมั้ง
<laughs>
เป็นแบบ เฟอร์นิเจอร์ห้างขายเฟอร์นิเจอร์พวกแบบของตกแต่งบ้าน
อยู่
เซเว่น
พวกเรา มาอยู่นี่ก็ได้นะ
กลัวมาซื้อของลดราคาไม่ทัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่
ใช่พอคืออะไรนะพรุ่งนี้มีเกมล็อตใหม่เข้าต้องแบบจับจองซื้อ
อืม
คือไง
ไม่กลัวร่วงเหรอ เตะให้ร่วง
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น
<laughs> พี่จูนี่นักทำอะไร
คุณไม่ทำหน้าคุณเป็นไรเครียดเหรอ
<laughs>
อันนี้โมโหใครหรือเปล่าเนี่ยบอกได้นะ
ทำเป็นอากาศตลอดเวลาเลย สี่ ห้า
ว้ายพี่ตกอีกแล้ว
พี่ทำไง
เจ็ด
อุ้ย
โอ้ยเช้าพอดี
เลขเจ็ดปีนี้เจ็ดที่ต้องโชคลง
ใช่
ผมว่าเราสร้างบ้านที่มันต่ำๆกว่านี้ไหมพี่จูนตายแล้วเนี่ย
<laughs> เออไม่ตกตาย
ตกก็ตาย
เดี๋ยว
เนี่ย
พี่กดเฟซบ้านไว้ยัง
ยัง พี่ยังไม่ save แต่พี่ยังไม่ตายแค่เกือบตาย
อ่า
ขาหัก
หาไอติมดีกว่าหาไอติม
นี่เนี่ย พี่จูนมากินน้ำสองกระป๋องเนี่ย มันเพิ่มเร็ว
นี่ตรงนี้
พี่ฟานเก็บเมดคิดไว้ตั้งเยอะไหมเหรอ
ตรงนี้มีอาหาร
พี่ฟานเอาเมดคิดให้พี่จูนหน่อยดิ
เอาเลยนะ
พี่เก็บเมดคิดมาเยอะไหมเหรอ
พี่เจออาหารเต็มเลยตรงนี้
ไปกินไม่กี่คนเดียวเองอ่ะ แล้วนี่มาแอบกินอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ
<laughs> เดินมาดูทำไม
พี่ผิวตาย
ไปหา
เดี๋ยวหาไม่คิดให้
อุตส่าห์ตุนอาหารไว้
ไม่อยู่แถวนอนไม่ใช่อยู่แถวไอ้นู้นโรงอาหารแต่โรงอาหารน่าจะอยู่ฝั่งขวาตรงไปเลย มีทีวีด้วย
เฮ้ยเจอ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 
ฮอทดอก
ของดีของดีของดี
พิซซ่า
โอ้ยล่วง โอ้โหเกือบตาย
<laughs>
โอเต็ม
เฮ้ย
เดี๋ยวจะกินดิ
จุกุนพี่มีอาหารตุนไว้เยอะ ตรงนี้
ไหนพี่ <laughs> บุ๊บไม่มาอ่าน
มันเป็นอาหารฉุกเฉิน
ฉุกเฉินแล้วบุ๊บนี้ผมเอาไปที่ไหน
<laughs> เดี๋ยว
โดนตีทีผมก็จะตายเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
เอา ไปแค่นี้พอครึ่ง
ไป
เดี๋ยวห้องเนี่ย
ลูก พอไหม
เอา
กินครึ่งลูกพอเปลือง
เรียนไม่รู้ เต็ม
แค่โชกุนเอามาอีกดิ
เดี๋ยวผมไปหา med kit กันแถวนี้มี med kit อยู่
ไป
พี่ตูนอยู่ที่เดิมปะเนี่ย
อยู่ที่เดิม
โฟกัสพี่ผิวปากอะขึ้นไหม
พี่ยังเติมอยู่เลย
แล้วบอกมีไม่เยอะไง
ฮะ
เก้าอี้นั่งได้ เดิน
เนี่ย
ผมขอบ้างดิอาหารผมจะหมดอ่ะ
เก้าอี้
เอาไปเลยเอาไปเลย
ฉันรู้ว่ามันใช้ยังไงอ่ะอีกสร้างบ้าน
เอาแล้วเจ้าคุณไอ้นี่มาอุ้ยเยอะเลย
ก็กดอีไปเออเยอะเยอะเยอะไปเลย
แล้วเจ้าคุณทำไมไม่เติมอันเนี้ย
อย่าไปใส่ ต่อเลยไปต่อก็ดีแต่ว่าต้องปุ้งต่อ
ทำไมไม่เติมอันเนี้ย
มันถึงจะดีไม่ได้แต่คือต่อให้
อาหารหมด
เดี๋ยวที่พี่
มันแบบ
ผมหมด
ต่อ
กำลังกดพี่หาปุ่มกดอยู่
เลย
นี่พี่มีพิซซ่าเอาไป
ชิ้นเดียวนี่นะ
ฮอทดอกเอาไป
เฮ้ย เอาหลังมะนาวอีกครึ่งชิ้น
นั่นแหละพี่ทิ้งไว้ให้โชกุนไงเอาไปกินครึ่งลูกพอ
อ่า
เอานี่มะม่วงเอ้ย
วางหน้า
มะนาวแหละไม่ใช่มะม่วง
มะนาว
ไม่เหมือนนะ
ไม่เสมอ
พี่ไปหา
แต่ก็โอเคอยู่
ของตกแต่งบ้านก่อน
ไปหาโฟกัสก่อน คืนไหม
ขยายพื้นที่ดีกว่า
พี่ฟาน พี่ฟาน
ไอ้พี่เป็นสายตกแต่งบ้านว่ะ จ็อบแบบ
เดี๋ยวผม
จ็อบตกแต่งบ้าน
เดี๋ยวผมไปหาโฟกัสได้กัน
แต่ว่าต้องมีที่กั้นนะไม่งั้นตกตึกอีก
เออ ไม่มันมีบ้านหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยเอ้ยเนี่ยพี่ฟ้ามานี่พี่ฟ้ามาไหนอะ
อะไรนะ รั้วเอารั้วไปง่ายเอารั้วไปกัน
นี่นี่
เฮ้ยพี่เจรั้วพี่เจรั้ว
นี่เราอยู่บ้านนี้ไหมตรงผมเนี่ย
เอามาเอามา ไหนไหนไหน
ขวามือพี่ขวามือ
ไหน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 
อุ้ยบ้านสวยเอา
มันมีหลังคาด้วยเนี่ย
เฮ้ย
เอาเอาเอา
ครับ
เอาเรื่องอันนี้เอาเรื่อง
อะไรอะ
เราหากำแพง
ยังไม่เห็นเลยเอาเรื่องอยู่
โชกุนเอาเอาเอา
โอ้ย เนี่ยเรา
มา
เป็นบ้าน
หากำแพงมาปิดเอา
ที่เล็ก
แต่
เอาของวางที่ขอบ
มันจะป้องกันไอ้นั่นได้เหรอไอ้พี่โตอ่ะ
นั่น นั่น
เฮ้ยชิบหายพี่โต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 
ติดต่อ
พี่โตพี่โตพี่โต
ไหนไหนไหน
ไหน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 
ไหนไหน
วันหมอกหนาเขาไล่เราได้นะ
แอบ
นั่นไงพี่โต
เขาจะวิ่งช้าเขาจะไล่เราได้เหมือนกัน
เห็นไล่เลยโอ้
โอ้มันมีหมอกหนาไหมวันนี้ไม่หนาเนาะ
รอดแล้วพี่รอดรอดแล้วรอดแล้วมันไม่ไล่มันไม่ไล่
เรามาซื้อของเขาแท้ๆเขาจะไล่เราทำไมเนี่ย
ผมยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โหไม่
เนี่ยบ้านในผมเนี่ย
ได้ว่าซื้อนะนี่ว่าปล้นเลยล่ะ
<laughs> เอาบ้านหลังนี้ใช่ไหมพี่จะเอาต้นไม้มาวางเนี่ยอุ้ยตรงนี้มีเสบียงเพียบเลยเอาหลังนี้แหละเสบียงเยอะ
เวลาเยอะมากแล้ว
เราไม่ต้องไปขนเสบียงเพิ่มเลยตรงเนี้ย
ที่อาจ
ของกินเพียบ
เฮ้ย
ฮัลโหล โอ้โห
ของกินเยอะมากอ่ะตาลมาเร็วของกินเยอะ
แป๊บนึงกำลังซื้อของเจลอยู่แป๊บนึง
โฟกัสว่าไงนะ
พี่เอาดอกไม้
พี่กดผิวปากได้ใช่ไหมเฮ้ยมีสปาเกตตี้พี่บ้านนี้นี่
มาวาง นี่พี่ก็เอาต่อเชื่อมกันเลยบ้านสองหลังนี้อยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวเราเอาบ้านนี้ให้เสร็จก่อนไหม
อันนี้ห้องอาหารแต่
ถ้าบ้านนี้ไม่เสร็จ
เขาไป
ตรง
บ้านไหนกัน
ตรง
นี่
เขาต่
บ้านเมื่อกี้เลยพี่
อสร้าง
เนี่ยผิวปากอยู่
เจอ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 
อันนี้อันนี้
อ๋อเหรอ
อันนี้
เนี่ย
อันนี้
แล้วโฟกัสอยู่ไหน
เฮ้ย ลงไปอันนี้
ของกินเพียบเลยซาน
โอ้
โอ้โหมีบันไดข้างในด้วย
มีบันไดด้วยนั่นน่ะ
เป็นเตียงสองชั้นสามารถปีนไปได้ปีนไปเลย
เดี๋ยวนะ
น้องโฟกัสยังไม่ถึงเลย
พี่ว่าพี่ ไม่ใช่สายแต่งบ้านแล้วว่ะ พี่งงพี่หมดเลย
มันแต่งกันยังไงวะ
แต่งมานะเดี๋ยวไปหาเสบียงมาให้
กระเป๋าเออเอาของเอาของทิ้งก่อนจะได้
จูนช่วยผมแต่งบ้านที่
พี่กำลัง
เคลียร์กระเป๋า
เออนั่นสิ
แต่ง
อ้าวแล้วให้ผมสร้างคนเดียวเลยนะ
เนี่ย
ทิ้งไงวะ
พี่กำลังแต่งบ้านอยู่พี่จะทำรั้ว
พี่แต่งบ้าน
กั้นอาหารไว้
แล้ว จบเลย
พี่ย้ายอาหารมาบ้านนี้ดิ
โอ้ยพี่ขี้เกียจยกไปเดี๋ยว บ้านหลังนี้มันก็ดีนะโชกุน โต๊ะไม่อยู่
อ้าวผมรื้อจนจะหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
<laughs>
เอาโต๊ะไป เดี๋ยวพี่ไปย้ายอาหารก็ได้
ก็เป็นคิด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 
อุ้ย
เพียบ
โอ้ย
หนึ่ง สอง
อุ้ย
อุ้ย
เชี่ย
เอาแล้ว
ปากมันมี
พี่โตมาแน่นอนอย่างนี้
โตมาแล้วพี่โตมาแล้ว
โอ้ no
อุ้ย
ผมว่าเรากลับขึ้นบ้านเดิมก่อนนะบ้านสูงๆอะ
มาเลยมาเลยมาเลย
ผมรู้แล้ว
ไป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 
เอา
เอาอะไร
เราเอาบ้านพี่จูนี่แหละขังตัวเองเอา
ฮะ เออพี่ไปก่อนละ
อ้าวไม่เอาบ้านนู้นเหรอ
<laughs>
ทิ้งกันอย่างนี้เลยใช่ไหม
โชกุนมาเร็ว
ผมจะอยู่บ้านนี้แหละอาหารเยอะดี
พี่เก็บไปแล้ว
เห็นไงกินแล้วอ่ะ
<laughs>
เอ้ยรู้เปล่ามันจะมี Easter egg อยู่ในเกมนี้ด้วย เดี๋ยวขึ้นมาแค่สองคนอีกคนหนึ่งยังไม่ขึ้น
เดี๋ยวคือผมจะขึ้นไหมล่ะ
ผมจะอยู่บ้านนี้บ้านน้อย
เอา
โอเค
ไฟรัก
เอาเก็บ ร้านหาอะไรมากั้นเยอะๆเดี๋ยวตกตึก ตกสองรอบแล้ว
นี่เป็นไงจุน
ผมจะอยู่เดี๋ยวจะไปหาโฟกัส
ผมไป
ไป
ซื้อโคมไฟมาใหม่เป็นไงบ้างมัน
เออสวยดี
เดียวเนาะสวย
สวยมีสีเขียวด้วย
เอามาฟาดกันได้ไหม
หนูว่ามันจะสะสมอันเนี้ย เอาไปไหน
ฟาด
โยนทิ้ง
อย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่า
โยนทิ้ง โยนทิ้งเลย อันนี้
ซัน
เหมือนโชคชะตาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โห
ซันไปไหนอะ
ใจเย็น
โชคชะตา
ประมาณ718 เมตรจากตรงนั้น
ซันตกตึกเหรอ
นี่มันโชคชะตาเปล่าเปล่า พี่ออกผมออกมาหาของ
อ๋อ เอาแล้วก็โดดลงไปไงวะน่ะขาหักแล้วมั้ง
ไม่
บอกแล้วอยู่พี่จูนบอกแล้วอยู่บ้านนี้อาหารเพียบ
พี่เก็บมาแล้ว
จุกุนเปิดประตูหน่อยจุกุนก๊อกก๊อกก๊อก
ฮะ
เปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
พี่อยู่ไหนเนี่ยยังไม่เห็นชื่อพี่เลย
พี่ปวดฉี่ว่ะจุกุนเปิดประตูหน่อย
บ้านผมปิดตายเปิดไม่ได้
เฮ้ย
กี่ครั้งบินหมดเลย
รื้อเลย
รื้อ
อย่านะ
รื้อบ้านโชกุน
ไหนผมเปิดในแล้วเนี่ยพี่ไม่เห็นมีเลยไม่เห็นละพี่ไม่เห็นมาเลย
อีกแค่พันกว่าเก้าเองเดี๋ยวถึง
โอ้โห
โอ้ยชิบหายแล้วบั๊กอยู่หน้าบ้านด้วย
ไปด้วยไปด้วย
มายัง
อยู่คนเดียวเหงา
ท่านวิ่งอย่างนี้ท่านไม่กลัวว่ามันจะ
โอ้ยตกตึก
ดักหาเลย
โอ้ยโอ้ย
ไหนโชกุนผิวปากสิพี่ตกตึกอีกแล้วเนี่ยจะตาย
สงบสูงจริงเลยไงดูดีไปมาไม่กินใครไล่เลย
นั่นดิ
หาไว้ใจดิ
เข้ามาพี่เข้ามา
ไม่มีใครเลย
เข้าฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้
เงียบไป
ทางนี้ทาง
ไม่มีใครไล่เลยเอามาเก็บของเดี๋ยวพวกเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนเข้าฝั่งไหนเนี่ย
เฮ้ย
อีกฝั่งอีกฝั่งนั้น
เฮ้ยเฮ้ย
เอา โอ้ย
เอาเดี๋ยว
ฝั่งนี้อีกฝั่งอีกฝั่ง
โอ้ยไอ้ห่า
เดี๋ยวไปฝั่ง
ไหนวะ
ไหน
ผมปิดบ้านแล้วผมปิดบ้าน
เดี๋ยว <laughs> โจโก้ช่วยไปด้วย
เข้ามาพี่เข้ามา
เอ้ยมันกระโดดเหยียบหัวพี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยออกไปออกไป
ตายแล้วสองตัวด้วย
พี่ตาย โอ้ย
ผมบอกอีกฝั่งพี่เดินไปฝั่งตรงข้ามผมตลอดเลย
ตอน เสื้อ ถ้าเห็นแล้วก็วิ่งออกมา
นี่ไงเข้ามาไม่ได้
ไม่เชื่อ ไม่ได้ความบ้านใครไม่รู้แต่ว่าน่าอยู่จังเลยเหมือนคิดไปหมดเลย
พี่ฝาก
ดึงออกมาแล้วก็เลย
อ้าว
ไหนผิวปากกับตรงไหนเนี่ย
โฟกัสเข้ามาอีกฝั่งอีกฝั่ง
เฮ้ย
อ๋อเจอแล้ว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 
เฮ้ยกระแทกกี่หลังเฮ้ยพี่โต พี่โต
โฟกัสอีกฝั่ง
โอ้ย
เอ้ยมัน
โอ้ยพี่โต
มีคน
หาอย่างขั้นหาอย่างขั้น
พี่โตพี่โตพี่โตโอ้พี่โต
ครับ
โฟกัสมาอีกฝั่งหนึ่ง
นี่ ครับครับครับ
อ่ะ อ่ะพี่โต
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกใต้เตียงใต้เตียงใต้เตียงเดี๋ยวหยุดตัวก่อนหยุดตัวก่อน
พี่โต พี่โต เนียนอยู่เนียนอยู่อ่ะ
หยุดตัวก่อนโฟกัส
ซานโดนอะไร
โอ้
สาม
โฟกัสหยุดโดดก่อนเนี่ยโฟกัสเห็นโฟกัสไหม
Fuck no
เข้ามากดตี
bitch
no
กดตี
เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวตายเองอยู่แค่นั้นเอง
กดนั่งก่อน
ไหนโชกุนนู่น
กดนั่งก่อนกดตัวซีอ่ะ
ไอ้เรื่องนั้นลากไปหาเขาลากไปหาเขาให้เขาตายแทน
สวัสดีสวัสดี
อยู่ไหนกัน
อุ้ยใครเนี่ย
โฟกัสกดตีก่อนโอ้ตายแล้ว
จ้ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยตัว
โอ
ชิบะ
อะไรวะ
้ย
ชิบะชิบะ
อุ้ยอุ้ยเอ้ยไอเตี้ยถอย
เอาเข้ามาเข้ามา
เออน่าจะตายแล้ว
ไปละ
ไม่น่าสนเขา เขาไม่เป็นหรอก
เสียสละเพื่อชาติ
ไหนเนี่ยบ้านอยู่ไหนนะโชกุน
ปิด
ผิวปากอีกรอบสิ อุ้ยตรงไหนวะ
กดเทปเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
แต่ซ้ายเป็นคน
อุ้ย
ซ้ายเป็นคนคนหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ยอมตายขนมปังจะไปไหนแล้วลูก
ใครเข้ามาเนี่ยใครจูน เฮ้ยปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้โฟกัส
เอาไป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 โอ้ยจะต้องเอา
คิดดูได้อ๋อ
โอ๊ย
เอาสำคัญกว่าคือโคมไฟสำคัญสุดอะ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวโคมไฟ เฮ้ยนี่มัน